อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับพี่น้องครับวันนี้เราอยู่ที่นครมะดีนะห์นะครับซึ่งเราได้มาทำฮัจญ์ในปีนี้เนี่ยนะครับ เราก็ได้มีโอกาสอยู่ในช่วงเดือนอันมุฮัรรัมนะครับโดยเฉพาะวันที่สำคัญก็คือวันที่สิบหรือวันอาชูรอนะครับก็มีสุนนะห์ ให้ถือศีลอดนะครับในวันอาชูรอนั่นหมายถึงว่าเป็นหนึ่งในความประเสริฐที่เราจะได้รับการลบล้างความผิดหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าวะซิยามุยอมิอาชูรอ อะห์ตะซิบุอะลัลลอฮ์อัยยุกัฟฟิรัสซะนะอัลลตีกับละบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม นะครับ ในความหมายในตัวบทหะดีษบทนี้ท่านนบีบอกว่าการถือศีลอดในวันอาชูรอนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลบล้างความผิดของเขาหนึ่งปีที่ผ่านมา และแน่นอนว่า สาเหตุ ประการสำคัญเลยการถือศีลอดในวันอาชูรอนั้น อันเนื่องมาจากเป็นการขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ได้ช่วยเหลือบันิอิสราเอลและเป็นบัญญัติของท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามด้วยเพราะว่าครั้งหนึ่งตอนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เดินทางมาถึง นครมะดีนะห์ และท่านนบีก็พบว่าบรรดาชาวยิวนั้น ได้ถือศีลอดกันในวันนี้ และท่านนบีก็ถามว่า มันเป็นวันอะไรกัน พวกเขาก็บอกกับท่านนบีบอกว่าฮาดะยอมุลอาซีมยอมุลซอเลห์ นะครับเป็นวันที่ดี